ฝน ปลายเดือนเมษายน ดับร้อนรอมฎอน ฮิจเราะห์ศักราช 1444 สายลมกรรโชกแรง ฝนหน้าแล้งโปรยฉ่ำ อัลฮัมดุลิลละห์ ครั้นเมื่อฉันถึงหน้าบ้าน ตัวของฉันและเสื้อผ้าของฉันเปียกปอนไปด้วยน้ำฝนที่ฉ่ำเย็น ในหัวของฉันนึกถึงคำที่ครูเคยบอกว่า เวลาน้ำฝนตกลงมาจากฟากฟ้า ชาวอาหรับจะเอาตัวออกไปรับน้ำฝน ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ สรรเสริญต่ออัลลอฮ์ เพราะไม่ได้บ่อยมากนัก ที่น้ำฝนจะตกต้องในดินแดนแห่งทะเลทราย ซุบฮานัลลอฮ์ ซึ่งต่างจากเราที่เป็นคนไทย โดยเฉพาะภาคใต้แล้ว เจอฝนตกชุกอยู่ตลอดทั้งปี จนบางครั้งเราก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใหม่กับการที่ฝนนั้นตกต้องลงมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย แต่สำหรับฉัน น้ำฝนเมื่อเย็นนี้ เป็นสิ่งที่อัลฮัมดุลิลละห์ที่สุด เพราะในเดือนรอมฎอนปีนี้ ผู้ศรัทธาต่างต้องอยู่ในศีลอดท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนจัด แต่แล้วในช่วง 10 วันแห่งความบารักัตของเดือนรอมฎอน อัลลอฮ์ได้ส่งของขวัญปลอบใจแด่ผู้ศรัทธาทุกคนด้วยน้ำฝนที่ฉ่ำเย็น ซุบฮานัลลอฮ์ ฉันนึกถึงอัลกุรอานที่เล่าถึงมาลาอิกะห์ที่คอยดูแลกิจการน้ำฝนบนฟากฟ้าที่กำลังทำหน้าที่ทำตามประกาศสิทธิ์แห่งพระผู้เป็นเจ้าแห่งสากลโลก ที่น้ำฝนกำลังโปรยปรายลงมาบนพื้น บนตัวและบนฝ่ามือที่ยกเพื่อขอดุอาของใครหลายคน ในใจของฉันว่างเปล่า แต่น้ำฝนเย็นฉ่ำนั้นทำให้ฉันมีความสุข เป็นความสุขที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความสุขของผู้ศรัทธานั้นเรียบง่าย และเป็นความรู้สึกที่กำลังยินดี และน้ำฝนอาจเป็นเนียมัตของใครบางคน เป็นบททดสอบของใครหลายคน แต่เรายำเกรงต่อพระองค์ และศรัทธาต่อพระองค์ บนพื้นฐานความหลากหลายที่สวยงามที่พระองค์ทรงกำหนดและสร้างขึ้นมา เรื่องสั้นวันนี้จบลงแล้วนะคะ ยะซากุมุลลอฮุคอยรอนทุกท่านที่เข้ามาติดตามอ่านให้ฟัง by Fatimah นะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์